ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆคน ในเย็นของวันนี้ ก็เป็นเย็นที่อากาศสบายเพราะฝนเพิ่งจะตกใหม่ๆ ก็ทำให้ทุกคนนั้นได้รับอากาศที่สบาย ในน้ำฝนนี้ก็มีทั้งประโยชน์ และก็มีทั้งสิ่งที่ถูกใจ และไม่ถูกใจ บางคนก็ชอบให้ฝนตก บางคน ก็ไม่ชอบให้ฝนตก หากฝนไม่ตกก็จะเกิดความแห้งแล้ง ทำให้พืชพันธุ์ หรือทำให้ความอุดมสมบูรณ์นั้นไม่ก่อเกิดขึ้นในพื้นของแผ่นดิน แต่หากว่าฝนนั้นตก มันก็จะแฉะเปียก เปื้อนไปในทุกที่ สร้างความสกปรกไว้แก่มนุษย์ ผู้ที่เดินย่ามย่ำในโคลน ในที่ดินแฉะๆนั้น บางคนก็อาจจะลื่นล้มเพราะฝนตก ทำให้ดินนั้นลื่น ฉะนั้นการที่จะเกิดอะไรขึ้น มันก็มีทั้งข้อดี และข้อเสีย มีทั้งคุณและโทษอยู่ในมัน เหมือนดอกไม้ ชนิดหนึ่ง มันก็จะมีคุณค่าของมันอยู่ในตัว แล้วก็มีโทษของมันอยู่ในตัว ต้นไม้ ต้นเล็กต้นใหญ่ ทุกๆชนิด เขาก็มีทั้งค่า และคุณและโทษของเขาเหมือนกัน ทุกต้นไม้ ทุกเผ่าพันธุ์ เขาก็มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเขา ก็เช่นเดียวกันกับมนุษย์เราเหมือนกัน บางคน ก็ไม่ถูกใจบางคน บางคนก็ถูกใจบางคน เห็นบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่าชอบใจ เห็นคนบางคน รู้สึกว่าชอบใจ แต่บางคน ไม่เคยได้รู้จักกันเลย แค่พบ แค่เห็นหน้า ก็รู้สึกไม่ชอบใจเสียแล้ว จึงเป็นเหตุ ที่ทำให้มนุษย์เรานั้น ทุกข์ทรมาน อยู่ในใจของตน และความทุกข์ทั้งหลายนั้น ใช่เพราะบุคคลต่างๆ หรือใช่เพราะสิ่งของต่างๆ เรา ทุกข์เพราะเขาใช่ไหมลูก ลองทวนดูให้ดีๆ ทุกข์เพราะต้นไม้ต้นนี้ ทุกข์เพราะฝนตก ทุกข์เพราะฝนไม่ตก ทุกข์เพราะชอบคนนี้ ทุกข์เพราะไม่ชอบคนนี้ ทุกข์เพราะคนนี้ทำถูกใจ ทุกข์เพราะคนนี้ทำไม่ถูกใจ เพราะเขาทั้งหลายนั้นแหละลูก แท้ที่จริงนะลูกนะ สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ มันก็มีทั้งแง่ที่ดี และแง่ที่ไม่ดี มีทั้งคุณและโทษ รวมถึงกระทั่งตน ตัวของเราเอง ก็เช่นเดียวกัน ก็มีบางครั้ง ที่เราทำให้เกิดประโยชน์ ให้แก่โลก แก่ศาสนา แก่เพื่อนร่วมโลก ได้เยอะแยะมากมาย แต่ก็มีบางครั้ง ที่เราก็ได้ทำลาย ทำลายธรรมชาติ สร้างความทุกข์ให้แก่โลก แก่ธรรมชาติ เพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย เช่นเดียวกัน บางครั้งบางที อย่างมนุษย์เราเนี่ยหนึ่งคนเนี่ย เราเกิดมา ก็ต้องนุ่งห่ม ต้องมีของที่ทิ้ง เสีย เสื้อผ้าเก่าไปไหนล่ะลูก เราก็ต้องทิ้งขยะ ขยะนั้นก็คือสิ่งที่จะก่อเกิดความสกปรกให้แก่โลก ให้แก่ธรรมชาติ กินไปแล้วก็ต้องถ่ายออก เมื่อถ่ายออกมาแล้ว ก็ต้องทิ้งมูล ธาตุที่เป็นสิ่งสกปรกเอาไว้ แก่โลกใบนี้ เมื่อเรา ทำอะไร ที่ผิดพลาดไป หรือแม้กระทั่งเรานั้น ทำแต่ความดี แต่สิ่งต่างๆที่เราต้องใช้ต้องทำนั้น มันก็ยังสามารถไปเบียดเบียน และเป็นโทษ แก่ ผู้อื่นได้ หากบุคคลหนึ่ง ก็ต้องมีการกินการใช้ ในแต่ละวัน ต้องมีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีสิ่งที่ตนนั้น ได้เกิดขึ้นเพื่อให้ตนและดับไปเพื่อให้ตน ไฟ ชีวิตของคนหนึ่ง ตั้งแต่เกิด จนตาย ไฟนั้น หมดไปรู้ทำไม่รู้เท่าไหร่ ธาตุของอาหาร ที่หล่อเลี้ยงหมดไปไม่รู้เท่าไหร่ มีทั้งคุณและโทษอยู่ในร่างกายของเรา ฉะนั้นการที่ใครคนใดคนหนึ่ง จะต้องทำให้ถูกใจเราทุกอย่าง สิ่งต่างๆทั้งหลาย จะต้องทำให้เรานั้นไม่เป็นทุกข์นั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ จะสุข หรือจะทุกข์ ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ขึ้นอยู่กับใจของเรา ว่าเราไปสนใจกับมันหรือเปล่า ฝนตก ก็มันก็ต้องตกเป็นธรรมดาของมัน เพื่อให้ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ ตกก็ช่างมัน ฝนเขาก็ทำหน้าที่ของเขา อย่าไปสุขเป็นทุกข์กับมัน ฝนไม่ตก ไม่ตกก็ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้จะทำยังไงก็มันไม่ตก อย่าไปสุขเป็นทุกข์กับมัน ใครจะทำอะไรถูกใจเรา หรือไม่ถูกใจเรา เราก็ไม่สนใจ เพราะเราไม่ได้ตั้งขอบเขตของความ ถูกใจนั้นเอาไว้ ดีไม่ดี ชอบไม่ชอบถูกไม่ถูก สิ่งต่างๆทั้งหลายนี้เราไม่ได้ตั้งเอาไว้เลยมันก็ไม่สามารถ ที่จะมีใครเอาความทุกข์มายัดเยียดใส่จิตใส่ใจ ใส่ตัวของเราได้ นอกจากว่าเรานั้น เป็นผู้ที่จะไปรับความทุกข์นั้น แล้วก็น้อมเอามาไว้กับตนเอง โดยที่เราลืมนึกไปว่า ถ้าเราไม่ยุ่งไม่เกี่ยว ไม่ไปน้อมมา เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ไม่เป็นอะไรเลย ถึงแม้ว่าคนนี้เขาจะทำตัวแบบไหนมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา คนนั้นเขาจะดีแบบไหนมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ใครจะชั่วใครจะดี มันก็เรื่องของเขา ใจของเราสงบแล้ว ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรแล้ว เราไม่ได้สนใจกับสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นแล้ว อันนั้นคือสิ่งสำคัญ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย หากวันนี้ยังเป็นทุกข์อยู่ ในเรื่องต่างๆ ที่ตนนั้น เห็นด้วยตาต้องด้วยใจ และดึงเอามาทำให้จิตใจ ของตนนั้นต้องเป็นทุกข์ ก็จงอย่าทำอย่างนั้นอีก ใคร ทำอะไร มันก็เรื่องของเขา ทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่มีอะไรถูกใจเราเลย หากเรายังตั้ง ขอบเขตของความถูกใจนั้นเอาไว้ และพลอยสุขพลอยทุกข์กับมันอยู่ แต่หากว่าเรานั้น ไม่ได้สนใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรหรือเป็นอะไร มันก็จะไม่สามารถ ที่จะทำอะไรเราได้เลยนะลูกเอ๋ย การที่จิตใจของตนนั้นเป็นทุกข์ ย่อมนำพาให้สร้างกรรมได้เยอะแยะมากมาย ก็คนนั้นนะเขาทำไม่ถูกใจฉัน ฉันก็เลยด่าเขาไป ก็ไอ้คนเนี้ยมันชั่วอย่างเนี้ย ฉันก็เลยด่ามันไป ก็มันนิสัยไม่ดี มันชอบทำแต่สิ่งไม่ดี ฉันก็เลยว่ามัน ฝนเนี่ยนะ มันอยากตก มันก็ตก ไม่อยากตกก็ไม่ตก มันเป็นอะไรนักหนาไม่รู้ เทวดานี่ ทำงานไม่ดีเลย ด่าคนนู้นว่าคนนี้ คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี โทษไปหมด เพ่งคนอื่นเขาไปหมด กลับกลายเป็นกรรมของเราเอง ที่ทำให้เรานั้นต้องเป็นทุกข์ ทุกข์ไม่พอ ยังสร้างกรรมเพิ่ม ให้เรานั้นต้องกลับมา ชดใช้กรรมนั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนๆ การกระทำของเราที่เราทำไปแล้ว เราย่อมต้องชดใช้มัน ฉะนั้นวันนี้ให้เราพอใจในสิ่ง ที่เรานั้น ได้ตั้งเขตไว้ ในหน้าที่ของเรา ในส่วนที่เป็นของเรา หน้าที่ของเรามี ให้ทำอะไรบ้าง ควรจะทำอะไรให้ก่อเกิดประโยชน์แก่ตน และผู้อื่นบ้าง นั่นแหละจงก้มหน้าก้มตา ทำแต่สิ่งที่ดีของตน อย่ามัวแต่ไปสุขไปทุกข์ ไปสนใจ คนนั้นเขาทำไม่ถูกใจ คนนี้ทำไม่ถูกใจ แล้วก็ไปดึงมาทุกข์ ไอ้คนนั้นทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมนะ ท่องไป ท่องไป เสียเวลาเปล่าๆลูก เขาอาจมีกรรมมีบุญ มีเหตุมีผล ในสิ่งต่างๆที่เขาทำมา อาจด้วยวิบากกรรม อาจด้วย สาเหตุต่างๆ ที่เขาต้องเป็นอย่างนั้นทำอย่างนั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะลูกนะ หากมีใครจะทำอะไรตามใจเขา หากมีใครจะทำอะไร ตามในสิ่งที่เขาคิดและเขาทำ เพราะบุคคลหนึ่งๆย่อมมีความคิดที่ต่างกันไป ย่อมไม่มีความรู้ ความคิด ที่เหมือนกันเลย ฉะนั้น เรา ไม่ต้องไปสนใจกับโลกใบนี้หรอกลูก โลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน และมีสรรพสิ่งที่เยอะแยะมากมาย ถ้าเราพลอยไปสุขเป็นทุกข์กับมัน เรา ก็จะหาความสุขอะไรไม่ได้ให้แก่ตัวของเราเองเลย ฉะนั้นจงให้ความสุขกับตนเอง เลิกสนใจกับผู้อื่น เลิกสนใจกับสิ่งต่างๆทั้งหลาย เลิกเสียเวลา เริ่มให้ สิ่งดีๆเริ่มต้นแก่ตนเอง ตั้งแต่บัดนี้ไปเถิด
สาธุ